สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนเรื่อง การหาผลคูณของจำนวน 2 หลักกับจำนวน 2 หลักโดยการตั้งคูณค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 249 เลยนะคะ หน้า 249 ค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ 7.5 ค่ะ การหาผลคูณของจำนวน 2 หลักกับจำนวน 2 หลัก โดยการตั้งคูณค่ะ นักเรียนไปดูที่สถานการณ์เลยค่ะ จากหนังสือนะคะ สถานการณ์สร้างว่าแม่บริจาคดินสอสี 13 กล่อง กล่องละ 12 แท่ง แม่บริจาคดินสอสีทั้งหมดกี่แท่งค่ะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ในการคูณก็คือ 13 คูณ 12 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ทีนี้การหาใช่ไหมคะ การหาผลคูณใช่ไหมคะ ก็คือ 13 คูณ 12 นะคะ ก็คือ 13 กลุ่มค่ะ กลุ่มละ 12 นะคะ เราต้องกระจายก่อนใช่ไหมคะ กระจายเท่ากับ 10 กลุ่มค่ะ 10 กลุ่มนะคะ กลุ่มละ 12 กับ 3 กลุ่ม กลุ่มละ 12 ค่ะ ทีนี้เราไปดูผลของการคูณในรูปกระจายค่ะ 10 กลุ่ม กลุ่มละ 12 ก็คืออะไรคะก็คือ 10 คูณ 12 นะคะ 10 คูณ 12 เท่ากับเท่าไหร่คะ วิธีคิดนะคะ เวลาคิดไม่ต้องเอา0ไปคิดใช่ไหมคะ ก็เหมือน 12 คูณกับ 1 ใช่ไหมคะ เท่ากับ 12 ค่ะ มี 0 1 ตัวค่ะ ก็กลายเป็น 120 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ 3 กลุ่มค่ะ 3 กลุ่มก็คือหลักหน่วยนะคะ 3 กลุ่ม กลุ่มละ 12 ก็คือ3คูณ 12 นั่นเองนะคะ3คูณ 12 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ นักเรียนดูที่แม่สูตรคูณเลยค่ะ 32 นะคะ เป็น 36 หรือว่า 12 คูณ 3 เป็น 36 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 36 นะคะ ทีนี้ 13 คูณ 12 เท่ากับ 120 บวก 36 หรือเท่ากับ 156 นั่นเองค่ะ ทีนี้เราไปดูขั้นตอนการคูณตั้งโดยการตั้งคูณเลยค่ะ ขั้นที่ 1 ใช่ไหมคะ 12 คูณ 13 นะคะ ก็คืออะไรคะ 13 ก็คือ 10 กับ 3 ใช่ไหมคะ 10 กับ 3 10 กับ 3 หน่วยใช่ไหมคะ เราก็คูณเลยค่ะ 3 คูณ 2 ค่ะ 3 คูณ 2 เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ 6 นะคะ 3 2 เป็น 6 ค่ะ ต่อไป 3 คูณอะไรคะ 3 คูณ 1 ค่ะ 3 คูณ 1 เท่ากับ 30 ค่ะ ก็ 3 คูณ 1 ในหลัก 10 นะคะ ก็เป็น 30 ใส่ 3 ที่หลัก 10 นะคะ ก็จะเป็น 3 คูณ 12 เท่ากับ 36 ค่ะ อันนี้คือขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ค่ะ 12 คูณ 13 นะคะ 13 ก็คือ 10 กับ 3 ใช่ไหมคะ ทีนี้เราคูณในหลัก 10 ใช่ไหมคะ คูณในหลัก 10 ค่ะ 12 คูณ 10 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะใช่แล้วค่ะ 12 คูณ 10 วิธีคิดไม่ต้องเอา 0 ไปคิดใช่ไหมคะ 12 คูณ 10 ก็เหมือน 12 คูณ 1 ใช่ไหมคะ ก็คือใส่ 0 เข้าไปก็เลยกลายเป็น 120 นะคะ 10 ตรงนี้นะคะ10 คูณ 12 เท่ากับ 120 ค่ะ คูณ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะนำ2จำนวนนี้ค่ะ นำ2จำนวนนี้นะคะ บวกกันนะคะ ก็จะได้อะไรคะ6บวก0ได้ 6 นะคะ3บวก2ได้ 5 นะคะ 1 ไม่มีตัวบวกก็ชักลงมาเลยค่ะ ก็จะเป็น 156 นั่นเองค่ะ จะได้ว่า 13 คูณ 12 เท่ากับ 156 ค่ะ ดังนั้นแม่บริจาคดินสอสีทั้งหมด 156 แท่งนั่นเองค่ะ หน้าต่อไปค่ะ เมื่อกี้ใช่ไหมคะ 13 คูณ 12 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราสามารถเขียน อีกในรูปหนึ่งก็ได้นะคะ ก็คือ 12 คูณ 13 เท่ากับนั้นเท่าไหร่นั่นเองค่ะ 12 คูณ 13 นะคะ ก็คือ 12 กลุ่มนะคะ กลุ่มละ 13 เท่ากับนะคะ ถ้าเขียนในการกระจายนะคะ ก็คือ 10 กลุ่มค่ะ กลุ่มละ 13 กับเท่าไหร่คะ 2 กลุ่ม กลุ่มละ 13 นั่นเองค่ะ วิธีคิดค่ะ 10 กลุ่ม กลุ่มละ 13 ก็คือ 10 คูณ 13 นะคะ วิธีคิดนะคะ ไม่ต้องเอา0ไปคิดค่ะ ก็เหมือน 13 คูณกับ 1 นะคะ 13 คูณกับ 1 เท่ากับ 13 นะคะ มี 0 กี่ตัวคะ 1 ตัวก็เลยกลายเป็น 130 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ 2 กลุ่มของอะไรคะ ของ 13 นะคะ หรือว่า2คูณ 13 นะคะ2คูณ 13 นักเรียนดูสูตรคุณแม่ 13 นะคะ 13 2 เป็น 26 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 12 คูณ 13 จึงเท่ากับ 130 บวก 26 ก็เท่ากับ 156 เหมือนเดิมค่ะ เราไปดูขั้นตอนค่ะ ขั้นที่ 1 ค่ะ 12 กลุ่มนะคะ 10 ก็คือ 10 กับ 2 ใช่ไหมคะ ทีนี้เราไปคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ2กลุ่มของ 13 ค่ะ 2 กลุ่มของ 13 ก็คือ2คูณ 13 ใช่ไหมคะ2 3 เป็นอะไรคะ เป็น 6 ใช่ไหมคะ2 1 เป็น 2 นะคะ ก็คือ 26 นั่นเองนะคะ ก็คือ 2 กลุ่มของ 13 นะคะ2กลุ่มกลุ่มละ 13 นะคะ ก็คือได้ 26 ใช่ไหมคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ค่ะ 12 นะคะ คือ 10 กับ 2 ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาหา 10 ค่ะ 10 กลุ่มนะคะ 10 กลุ่ม กลุ่มละ 13 ค่ะ คือตรงนี้นะคะ สีเหลืองๆ 10 กลุ่ม กลุ่มละ 13 ก็คืออะไรคะ ก็คือ 10 คูณ 13 นั่นเองนะคะ 10 คูณ 13 เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ 130 นะคะ 13 1 เป็น 13 มี 0 1 ตัวค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ก็จะเป็น 130 ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะนำ2จำนวนบวกกันค่ะ ก็คือ 26 บวก 132 นะคะ ก็ 6 บวก 0 ได้ 6 นะคะ2บวก3ได้ 5 และ 1 ไม่มีตัวบวกนะคะ ก็ชักลงมาเลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมใส่ตัวเลขให้ตรงหลักๆนะคะ หลักหน่วยก็ตรงหลักหน่วยนะคะ หลัก10ตรงหลัก10นะคะ หลักร้อยก็ตรงหลักร้อยนะคะ ก็แสดงว่า 12 คูณ 13 เท่ากับ 156 นะคะ สังเกตได้ว่าการคูณจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักนะคะ หาผลคูณโดยการกระจายจำนวนนะคะ กระจายจำนวนใดจำนวนหนึ่งนะคะ ตามค่าประจำหลักเลยค่ะ แล้วจึงนำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่ง เช่น 13 คูณ 12 นะคะ หาผลคูณโดยกระจาย 13 เป็น 10 กับ 3 นะคะ นักเรียนเรียนการกระจายมาแล้วนะคะ แล้วนำไปคูณกับ 12 หรือว่ากระจาย 12 เป็น 10 กับ 2 นะคะ แล้วค่อยนำไปคูณกับ 13 นะคะ ผลคูณจะยังคงเท่าเดิมค่ะ เรามาดูหน้านี้กันเลยค่ะ 12 คูณ 14 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ แสดงวิธีหาผลคูณได้ดังนี้นะคะ วิธีทำนะคะ 32 คูณ 14 เท่ากับ เท่าไหร่นะคะ 14 นะคะ สามารถเขียนในรูปกระจายได้เป็นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ 10 ค่ะ ตรงนี้นะคะ 14 นะคะ ก็คือ 10 กับอะไรคะ 10 กับ 4 ใช่ไหมคะ ทีนี้ 4 คูณอะไรคะ 4 คูณ 32 ค่ะ 4 คูณ 32 ได้เท่าไหร่คะ 4 2 เป็น 8 นะคะ ใส่ 8 ลงไปนะคะ ให้ตรงหลักนะคะ นักเรียนดูตรงนี้นะคะ ให้ตรงหลักเลยนะคะ หลักหน่วยนะคะ 4 คูณ 3 เท่าไหร่คะ 4 3 12 ค่ะ ใส่ 2 ในหลัก 10 ใส่ 1 ที่หลักร้อยค่ะ จะได้เป็น 32 4 คูณ ตรงนี้นะคะจะเป็น 4 คูณ 32 นะคะ จะได้เป็นบรรทัดนี้นะคะ 128 ต่อไปค่ะ 10 14 นะคะ ก็คือ 10 กับ 4 ใช่ไหมคะ ทีนี้เหลือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นอะไรคะ 32 ค่ะ เป็น 10 ค่ะ คูณ 32 นะคะ วิธีคิดคูณ 32 นะคะ วิธีคิดไม่ต้องเอา 0 ไปคิดนะคะ ก็คือ 32 คูณ 1 ใช่ไหมคะ มี 0 1 ตัวค่ะ ก็กลายเป็นอะไรคะ 320 นั่นเองค่ะ 320 ค่ะ ใส่ 0 ที่หลักหน่วยนะคะ 2 ที่หลัก 10 3 ที่หลักร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนค่ะ บวกกันค่ะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้น แล้วก็เอา 2จำนวนบวกกัน 8 บวก 0 ได้ 8 ค่ะ 2 บวก 2 เป็น 4 ค่ะ 1 บวก 3 เป็น 4 ค่ะ ขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ ตอบ 448 นั่นเองค่ะ ต่อเอามาตอบก็เป็นเลขไทยค่ะ หรือนะคะแสดงวิธีหาผลคูณดังนี้ค่ะ 14 คูณ 32 นะคะ32 นะคะก็คือ 30 บวกอะไรคะบวก 2 นั่นเองนะคะ เราหาก่อนนะคะก็คือ 2 คูณอะไรคะ2คูณ14 นะคะ2คูณ10ข้างหน้านะคะ2คูณ14เท่ากับเท่าไหร่คะ2 4เป็น8นะคะ2 1เป็น2ก็เท่ากับ28นั่นเองค่ะต่อไปค่ะ32ก็คือ30กับอะไรคะ30กับ2นะคะก็จะเป็นบรรทัดนี้นะคะ30กับ2ก็คือ30คูณอะไรคะคูณ10นั่นเองค่ะ30คูณ14นะคะ14 3เป็นเท่าไหร่คะ เป็น42นะคะ วิธีคิดนะคะไม่ต้องเอา0ไปคิดนะคะ14 3เป็น42ค่ะมี0 1ตัวก็เป็น420นั่นเองนะคะ ขั้นต่อไปค่ะขั้นที่3ก็เอา2จำนวนนี้บวกกันนะคะขีดเส้นใต้1เส้นนะคะ8บวก0ได้8ค่ะต่อไปค่ะ2บวก2ได้4ค่ะ4ไม่มีตัวบวกก็ชักลงมาเลยค่ะก็เป็น4นะคะตอบ448เหมือนกันนะคะ ต่อเอามาตอบเป็นเลขไทยค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้นะคะการหาผลคูณของจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักโดยการตั้งคูณทำได้โดยกระจายจำนวนใดจำนวนหนึ่งตามค่าประจำหลักค่ะแล้วนำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่งโดยเริ่มจากหลักหน่วยและหลัก10ตามลำดับนะคะคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะแล้วค่อยไปคูณในหลัก10นะคะแล้วนำผลคูณที่ได้มาบวกกันค่ะก็จะได้เป็นผลคูณนะคะ การบ้านวันนี้ค่ะให้เด็กๆนะคะไปทำแบบฝึกหน้า185 186และ187มาส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ